โอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้อง เอาเอาให้เปิ้ลกระตรงกระโต คนลุก เนาะเห็นกันแล้วพี่น้องเนาะ ตามนั่นเด้อแคปทันกระทัดนะครับ โอ้ย ออกอย่างนี้สินะงงเลย ขอบคุณจริงๆนะครับผมดีละ เกิดเหตุแล้วเกิดเหตุไม่คาดฝัน คนยังลุกปวดเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับไปหน่อยทำแล้ว คนมันลุก <laughs> คนลุกมาลงเลย อ๋อ ออกไอ้ก็ออกเลยหนู มันออกเสื้อดูสิ นี่นะพี่น้อง คน คนลุกเลย แค่นี้พอคืนนะคืนกันเดี๋ยวนี้ ล่าสุดแล้วพี่น้องเอ้ยไม่หน่อยมาแล้วปะเนี่ย พี่น้องเอ้ย ทันคือทันนะครับ เมื่อใดเนี่ย วันไหนคะวันจันทร์หรือเปล่าหรือวันที่สอง รุ่นเอากันพี่น้องรุ่นเอา บอมันอีกกับมือเนี่ยเลยนอนกัน ฟังเพลงไปด้วยกันพี่น้องนะใครเสริมนะครับพี่น้องมาเลยนะครับผมตอนละสี่ร้อยบาทสั่งทางเพจได้นะครับผมกับเสื้อหอบฝันวันนี้มีสามสีนะครับม่วงเขียวดำครับผม สั่งที่เพจรัตนาพรแบรนด์ได้เลยนะครับผมมีแอดมินตอบให้นะครับ เป็นเสื้อหอบฝันล่าสุดเลยนะครับผม ฝากหาไปได้พี่น้องเอ้ยค่ะหนังออกมาเปิบนี่บ่มีแล้วครับเสือเบิดแล้วครับบ่ได้ผลิตต่อแล้ว
พุทธมณฑลอีสาน
น้องไก่เองมาแล้วครับพี่น้องมานะมานะ
ใช่จ้า
ก็จะเป็นมหาสารคามเมืองงามแห่งนี้ อยู่ได้ก็หกสิบปี เป็นแดนแห่งนี้เป็นเรื่องดื้ออีสาน
บรรพชนสร้างหลักปักฐานให้ลูกให้หลาน อยู่ดี
ทาลาทาไหล
พอฮันเล่นบาท
รอบร้อยหกสิบปี ประชาชีสรองดวงแล้ว
แซวรำลึกเนานอแนวผู้เป็นแก้วสารคามพระเจริญราชเดชคุณแปลงเหตุให้เมืองงาม
ไรกงแล้ว
ลูกหลานสืบต่อต่อตามสารคามบ่มีสิ้น ม
เขียนให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อีสานถิ่นการศึกษา เรื่องลือตักกศิลา เป็นแนวหน้า
แคปได้แคปแล้วครับผมแคปได้แคปเลย
สมองเลอค่างามผ้าไหม งามน้ำใจไทยพี่น้อง สายน้ำลำชีไหลล่อง บ่มนมองฮีตของประเพณี
เดี๋ยวเตะปักเนาะบัดนี้
อยู่ยาวนานยืนยงจากป่าดง
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆตรงนี้มาเรื่อยๆมาเด้อพี่น้อง
ทำกินสร้างบ้านแปลงเมือง จนรุ่งเรืองมาร้อยกว่าปี ลูกหลานยึดการทำดีถิ่นฐานนี้ เมืองอารยา แก่ดำอำเภอเมือง งามรุ่งเรืองเชียงยืนชื่นชม น่าเชื่อบรบืองามสม รื่นพิรมกุดรังนาดูน พยัคฆภูมิพิสัยโกสุมพิสัย วาปีปทุม ยางสีสุราต้มตุ้มกันทราวิ
อยู่โขงเจียมยี่สิบโล
กันนา
ห่างจากโขงเจียมยี่สิบโล
ลูกหลานชาวเมืองมหาสารคาม งามทั้ง
พ่อกันใช้แล้วบอกกลับบ้านดิ
หัวใจ
พ่อกันใช้ไหม ใกล้ๆบ้านนี่เหรอ ใกล้ <laughs> ผีผักผีผัก